นูนูพี่น้องนูนูเอาอีอไไหมเออด่อเยออู้หเยอมาเยอะคนฮะกรแม่เออมันลั่นมันนี่ฮะอเดระทุนก็เลย้อขอก็ชิ้เลยพี่น้องูู้ค้าๆนเี่ม่หลาเออเลยเลเลยเนี่ยตะเอาเล้เอาจ้าหาัหัวมันเลยคนลหาัหัวมัน

เฮ้ยเฮ้ยพี่จับมันพี <S <s <h <h ่น้องนี่เด็กเย็นกระทั่งชิบชิบเนี่ยเย็นที่มานี่เย็นจับไหมพูดได้จับบื้มเปล่าไรไหมเห็ุแบบไปดีพ่อพี่น้องไปดีสวัสดีเอฟซีเบิร์ดสุขสุนเน้อมันนี้ออกละนาะพี่น้องออกเยี่ยงกักเยี่ยงเนี่ยแหละเนี่ยเงี้ยกะสิเอาเบิร์ดเนี่ยเงี้ยงกระปอเงี้ยงงูซิงเนาะพี่น้อง จักสรได้จังบ่ได้มาสองสามคนเนาะครับบ่าวเนาะสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีครับแต่กับบ่าวสากลเนาะถ่ายปืน <Boy>? มีปืนกระบอกหนึ่งเนาะแต่กับกระปุกกระทุนเนาะมาลนงช่วยกระทุนบ่าวกุมือปืนเพื่อนหนึ่งเป็นอันสวัสดีเดี๋ยวขึ้นมันมันมืออันเชยอาทรศัพท์ถ่ายเนาะจักแบตกับชิบะ เดี๋ยวไปม่งไปสมกันน้องพี่น้อมาชิมานมาชิได้ยังอยู่เนาะชิได้ยังพอตีนไหมตินมือมากอยู่วอจะตีนอยู่วอนะลงไปสมกันพี่น้อเฮนกเลยพี่น้ออะไรพี่น้อมาลอนเนาะเปคนยิงเนาะมาถือเนาโอ้เอาไอ้กนเฮ็ดยองไอ้ก้น ดับต่ำเนย่งมันนนงยังมั่เออนี่ยังไงย่งไขึ้นเลยเลยตาเลยไม่จะไปไหมเออเอามาทีดีวนะมาทีเดียวหมเออมเดนงไปละไปลไปจกลี่เไปะมาลองจำาอยางงี้หัถือ ไปแล้วโนู้นู้พี่น้องนู้นู้เอางี้นู้อยู่ตรงนี้นี่นี่นู้นู้พี่น้องอะไรไหมเออจัด้วยเยอะมาเยอะคนฮนากระแม่นคือมันลั่นมันนี่ฮะคือเดือดกระทุนคนเลยเจ้ะเยอะอือเฮ่ยนอนขนาดเนาะ ลูกแนี่ยคนัวมันนู้นถ่างเ้านัวอฮะอืมกบอกมาตาดีนี่เรอะโอ้ขอว่าย่งีนเนจมเลวาะว่าจิกระทุนข่อยเฮ็ดเด้วนี่ค่อยค่าค่ากล่องค่าถ่ายลิปมันเลยอันนี้่บอกกันอยู่แค่หนามันมีดหนูพวกนูยงเออมาน่พี่บอกเนนูตัวหนึงเ ถ้าแกเห็นนู้งก็เขามามถ้าก็เห็นหนูอีู่แล้วเขามาป่าพี่เนาะโจงก็เก็บจลยเดี๋ยวไปติดตามต่อไปอีกสิมาสิโอยังอยู่บ่มาหามานเนาะฝอกงูซิงหัวพี่เนาะเฮ้ยสิมาสิไปเยอฝอกงูซิงเลยพี่เนาะผู้ผู้ข้าวๆอยาวนี่เน้นพวลรึเออเลยเลยเ่ยพี่เนาะเอาเลือาเออแถวหาบังหัวมันเลยคนเลือหาบังหัวมัน เรียก่ข mm ึ hmm. oh, man, man, man. In, la ้นเถ่อนบ่ um, uh, ักแตพี ha, ่น้องนี่งูสิงเ่ฮะ้วหน่ัวฮะ้วมันเออหาบังหาบังก่อนขึ้นสั้นแล้วทีโอ้ขึ้นสั้นสัตรูป่าเดียเรยนเรียเร็วหาหวิธีหาวิธีใจเย็นหาวิธีไม่กนสรุปแล้วว่แม่งูสิงเลยพี่น้องอย่าคืออีพี่น้องเย นี่ย่งขึ้นไปมันต่อกับแสงไฟเนาะท้องไซเป็นใบใหม่ยังเนี่ยแบบเป็นยังเนี่ยอุ๊บอุ้ยถึงหมดยังมามาจับนึกว่านนี้ตอดบมเมนต์ทำพี่น้องเอ้ยคือบางขอสิงเนาะบมเมนต์บมเน่อจชิพ่อของแท้เนาะเนาทียังอยู่แค้มหัวพี่น้องลงหัวปุ๊บปุ๊บนี่ตัวนึงปุ๊บในห้องน้ำเนาะพี่น้องำมาแท้

โอ้มันกินแมงไเนะดู้งถืุกันหนักได้ีบโ้ยยบรยยบร้ปะันปเลยเฮ้ยจี่าหนุบนีดีดีดีมันมุดะงเอาช้ายิบมถือค่ะใช่ไหมอ้นี่ต้องนึกใช่นึงเนะเห็นไหมใช Ya, Antony, ke te. Nuh, ra, ini, te. Ini, bu, ya, mungkipunen. I, u, je, u, rung, yu, ah. Hei, de, de, de. Ko, je, ya, mungkipunen. Akun, hui, akun, kukun. Aikun, kerah. Hei, kun, tu, na. Bunga, bunga. A, u, ito, neng, e. Ini, ini. Ini, i, kene, ini, ini. Ini, en, ba. U, u, ya. Ini, ini. A, de, te, bai, yo, ha. Nih, hei, de. Nih, de. A, hei. Hei, hei

thế này thì mà này, này sẽ tìm hả, thấy tôi nào là bảo, hả? ủa gì, nọ, à? gì, à, gì nữa? ủa vợ để tổ này. không có gì cả đâu. Ở kia มากากปลงดนี่เขาผัดเมื่อเมื่อเช่นกันทกนเกอันนี้บ่จ้าเสือมาสกนก็เ่กันมช่วยใดิซือบมาืก็ฟมาอยู่ยินะเกี่ยวยาเมื่อกี้เาเต็มจีบผิดทเนาะสวยื่กสวยว่าร้อนี็บ้นีก มับว oh, ังต uh. ่อนพี่น้องโอ้มา n แล้วต่อน mạng เลยจิ๊บฮ่าเนี่ยเพิ่มันบืนขึ้นมาแล้วต่อนเปลี่นด้วยบอลนกปลาอู้ฮ่าต่อนนกปลาเตรียมจูบืนขึ้นมาแกมายะนั่นไงกุนปลาไปกี่ไลน์มันนี่นี่ มันนี่มึงที่มันสีบืนใช่ไหมไอ้าดูอ่าตัวน่ตามันส่องเลยเปลาเป็นวัยเห็นเออเอาแลมาแทะเนาะโอ้มืนามืนาเขาจะมันขามาบอลดึกๆถืแหละลงงุแมอบ่ด้วยนี่นี่นี่เดี๋ยเดี๋ยวเดเดี๋ยยว mặc mà của một cốc mùi này nó mùi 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 đi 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 đi

เออเขาส้วงเขาส้วงเขาส้วงเนาะมันเนานมีเนี่ยพี่น้องปลาต้อขึ้นน้ำหน้าแซงเนาะน้าจะหัวที่ไหนต้องหัวยไอ้ต้องหัวจริงปลามันจะดูดอย่างนี้เนาะดูดเนี่ยเมื่อนะพี่น้องเออเขาปลา ปาโคหน้ามาดอนนะกลา้องฮดิพี้อกผมอันนี้คือเขานะครับอดอนนะแข้งกระดูน้ำไม่ไีไรกันแข้งกระนี่ฟังเสียงเขียดเสียงกบเรอเสียงเขียดเขียดตะแอกนะมีกบลก ปวดบิดกันเข่ะหอนกับพ่อะหอนเขาไปในป่าเนาะเดี๋ยวพกีแฮนก็แฮนบึงปวดกันเพาเนี่ยที่ปฏิทั่นู่ะเนไม่กินหรอไมกินหรอวะเนี่ยวขอรื้อนังก่อน หัวใครสิกินเองอาะแันมันบวกเกิดตามมันยังมาเยอะเขาจะมาหอดเทียงนะพี่น้องเดี <More eating> <k Orlando> ๋ยวพักผ่อนสงินคขาอยู่เทียงก่อนนอนก็จะตื่นพี่น้องเยปวดขาแล้วปิดไฟกันดีโอ้ย น่ขอมีไฟแต่ว่าเนึ no, no, ja ่เน oh, ่ขนีกไฟนออยงนี่ก็ได้ยเนี่ยนออน่เนนกันบ่ไม่ได้กินเนี่ยอย่างนี้เนาะเนี่ยเวันนี้ มันจะย่ามันจะอี่คขอดำมาแต่ลึกแล้วก็มาเอาหนามเขะะะาเขาน่ะเจอบนฝนตกไปเอาเขาแล้วก็น,นอนบ้านแช้ะอะนะครองอ้อนใี่เอ้ปลุกนะนี่เด็กน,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 นอพนี่น้อคำว่าคำว่าเนี่ก็อี้นึ่งนะนี่นนมีนูมีกบมีปลามีกระปอม,มีว่า Ồ oh, mà cả lại gì you nữa know, Bố này nói cái này lại Chắc lại nhanh lại Cô Pô bà Mọi tiêu phải gì Mọi tiêu Nói Tiền cả cự thế nữa Mơ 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 Bịt phải Nói nhìn nhìn Mơ <laughs> mơ <laughs> เ่เนี่ยถเนาะอัน้าไเกิดพยปุเกิดพอยเอาเรื่อปืนนะเออไรเกระทุนเอาไว้เดี๋ยวว่าผ่าแเอาเสียงใบใคเอากระทุนเอากระทุนเ่ว่มึงอยากจะเอาไปตัดเี่ยตัดยังเขาหักเอาแน่นจ้โอ้เดินกแล้วเสียงพี่น้องใครกระทุนเอาหรือเ่ Ừ, đây là ừ. Này ừ. Chỉ khổ không Mấy thằng đã chứ khổng thằng cầu mà <laughs> Dằm mà kinh ỏi nó à, Kinh ỏi kia trai đi hù Tôn trong trọng rồi Không ừ. ao mất

พี่น <Me. S 1> ้อง <Hello. S 1> ิดคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะปัะมาแต่เยนเยนเพี่น้องเยนเนก็้งคลิปนี่เยนเห็นป่นี่เย็นจ้ไหมดอจะบืเปล่าไรไหมนแบบในคลิปทปบปุ๊บปุเออเ้วอียเวว้าว นี่นี่ิวงเสียนเขาจีเอ็ดนี่ด้อยนี่โอ้เสียนนี่วะนี่นี่ตัวใหญ่หืมเสี้ยนใครเบี้ยเสี้ยนเอาได้ไหมให้พัดเพลสใช้กับอันน่ะกับอันนั่นจ้ะกับกบมันไปแล้วมือจะจุ่มเลยกับเบื่อไงกับเมื่อไงอ่ะมันเสี้ยนนู้น มูฮันฉับไปพี่น้องขอกันอีพี่นะจะได้กระฝังก็ได้ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอกรเด้อพี่น้อง